titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ในการจัดอันดับปริมาณการรับรองแบรนด์ล่าสุด ชาลีแบรนด์การรับรองของเซียวจ้านอยู่ในอันดับต้นๆของรายการ ในระหว่างการออกอากาศละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้าน ทุกคนต่างให้ความสนใจว่าเสี่ยวชุนเซิงจะทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดที่เท่าไหร่ เสี่ยวชุนเซิงจะเป็นอย่างไร และการให้ความสนใจกับเซียวจ้านนั้นกำลังจะอยู่ในอันดับที่สองรองจากเสี่ยวชุนเซิง แต่หลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการของแบรนด์ ระดับเสียงของเซียวจ้านก็ยังสูงมากและสูงมากกว่า 8 ล้าน และเขาดีที่สุด มูลค่าทางการค้าของเซียวจ้านนั้นสูงมาก ซึ่งสามารถทำให้แบรนด์ที่รับรองได้รับทั้งชื่อเสียงและโชคลาภ เพิ่มยอดขาย เพิ่มการรับรู้ของแบรนด์ สามารถเปิดตลาดได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สถานะสูงสุดของเซียวจ้านในปัจจุบัน ไม่ใช่เพียงเพราะความนิยมอย่างสูงบนอินเทอร์เน็ตที่เป็นที่รู้จักและชื่นชอบของคนหนุ่มสาวจำนวนมากเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะผลงานของเขามีผู้ชมจำนวนมาก และยังสามารถชนะ แต่ก็ยังสามารถชอบและติดตามโดยคนวัยกลางคน และผู้สูงอายุจำนวนมากอีกด้วย ละครเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นนั้น ไม่มีความขัดแย้งที่รุนแรง แต่เรตติ้งสูงสุดของละครเรื่องนี้ยังคงทำลายสองอีกครั้ง ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนที่มีอัตราการเปิดตัวต่ำ และละครเรื่องนี้ยังสามารถแสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่ยอดเยี่ยม สรุปผลประจำวันที่ 13-14 มิถุนายน ปริมาณการเล่นหัวข้อ TikTok และสถิติที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้เฉินชิงลิ่งยังจะออกอากาศในวันที่ 19 มิถุนายน ทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของญี่ปุ่น TVQ หรือ TVQ Kyushu Broadcasting ล่าสุด วันที่ฝันเริ่มต้น ได้เปิดตัวบนทีวีดาวเทียมระดับพรีเมียมในประเทศมาเลเซีย ซึ่งจะออกอากาศในวันที่ 26 มิถุนายน ทางช่อง Astro Double Star หรือช่อง 307 ของประเทศมาเลเซีย ในเวลา 18 นาฬิกาทุกวัน ผู้ชมชาวมาเลเซียสามารถติดตามละครฮิตของเซียวจ้านได้แล้ววันนี้ นี่คือความเร็วของละครฮิตเท่านั้นที่จะทำได้ ความร้อนระอุของละครเรื่องนี้กำลังเฟื่องฟู ทะยานแสงและเงาติดตามการปรากฏตัวของเสี่ยวจ้าน และเราจะเดินเคียงข้างกันไปตราบนานเท่านาน เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน ละครรอบปฐมทัศน์เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น ของช่อง CCTV 8 จะออกอากาศทางช่อง CCTV 1 ในช่วงเช้า และเดินหน้าไล่ล่าความฝันด้วยกัน และทุกคืนเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ทางช่อง CCTV 8 จะฉายช่วงเวลาไพรม์ไทม์สูงสุด ส่วน Tencent Video จะออกอากาศเฉพาะในแพลตฟอร์มทั่วทั้งเครือข่าย และ Dragon TV จะออกอากาศร่วมกัน กระแสการบอกต่อปากต่อปากยอดนิยมทั้งทีวีและอินเทอร์เน็ตระเบิด ครองแชมป์สูงสุด Number One สร้างปรากฏการณ์กระแสฮอตทั้งเครือข่าย เรตติ้งคนดูทางช่อง CCTV 8 ในวันที่ 17 มิถุนายน แตกสองอีกครั้ง และทะลุ 2.0619% เรตติ้งเฉลี่ย 2 ตอนอยู่ที่ 1.5466% ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 12.5520 ความนิยมของ Tencent Video ทำลายสถิติอันดับหนึ่งอัตราการเล่นภาพยนตร์สารคดี พร้อมกันทั่วทั้งเครือข่าย และมีคนดู 1.135 ล้านคน ได้คะแนนสูงถึง 9.8 ตอนนี้วันที่ฝันเริ่มต้น เป็นละครคุณภาพสูง ที่มีเรตติ้งสูงสุด เป็นอันดับ 3 บนอินเทอร์เน็ต เซียวจ้านและเสี่ยวชุนเซิง ได้รับความนิยมอย่างมาก คำชมจากสื่อกระแสหลัก เสียงชื่นชมจากผู้ชมอย่างเป็นเอกฉันท์ กลายเป็นละครม้ามืดแห่งปี ละครคุณภาพสูง เรตติ้งของคูหยุนถึงจุดสูงสุด ของแชมป์ระดับประเทศ ความนิยมของตัวละครเสี่ยวจ้านและเสี่ยวชุนเซิง ในปี 2023 นั้นสูงที่สุด และรายการตัวละคร ดัชนีบทบาทของเสี่ยวจ้านเสี่ยวชุนเซิงทำลายสถิติมากกว่า 9.34 ถึงจุดสูงสุดของ Ranking Double 15 ดัชนีละครของ Data Win ทะลุ 2.050 ความนิยมของไซต์วิดีโอ Tencent ปัจจุบันสูงสุดที่ 29,875 ซึ่งยังคงนำความนิยมของละครทั้งหมดในวิดีโอ Tencent ในปี 2023 ความนิยมของ Big Con ขึ้นสู่จุดสูงสุดของ Ranking Double 15 ของประเทศ ส่วนแบ่งการตลาดของประเทศ ส่วนแบ่งการตลาดของภาพยนตร์สารคดียังคงเป็นที่หนึ่ง กัวโต Film and Television Drama Popularity Champion เสี่ยวจ้านและเสี่ยวชุนเซิง ในละครทีวีทะลุ 160 ล้าน ไมโครฟิงเกอร์ และเป็นตัวละครทีวีเรื่องแรก ที่มีมูลค่าความนิยมทะลุ 10 ล้าน ใน Tencent Video ในปี 2023 ดราม่าเลือดร้อนของวัยรุ่นสวรรค์ แห่งภาพยนตร์และโทรทัศน์ ในวันที่ 15 มิถุนายน ตอนที่ 29-30 ของช่อง CCTV 8 CVB 1.577 ตอนที่ 19-20 ของช่อง Dragon TV CVB อยู่ที่ 0.360 อัปเดตข่าวสุดเจ๋งประจำวัน ทั้งค่าสูงสุดและค่าเฉลี่ยคงที่ และค่าเฉลี่ยของตอนเดียวยังสูงใหม่อีกครั้ง ส่วนแบ่งทางการตลาดเป็น 2 เท่าของอันดับ 2 วันที่ฝันเริ่มต้น เรตติ้งสูงเกิน 2 ครั้งในประเทศในปี 2023 การแสดงยังคงครองอันดับหนึ่งตั้งแต่เริ่มตอนต้นจนถึงตอนจบ ไม่มีข้อบกพร่องใด ๆ ในทุกด้านของข้อมูล และ CCTV 8 ก็ยังคงออกอากาศไม่จบ แต่ช่อง Dragon TV และช่อง CCTV 1 ก็เริ่มออกอากาศตามทีละรายการ คุณภาพของละครดีไม่มีตก แฟนๆ ของละครได้รับพล็อตแบบ 360 องศา ทั้งกลางวันและกลางคืน เรื่องตลกทุกประเภท และการสร้างสรรค์ครั้งที่สองของผู้คนทั้งหมดเกิดขึ้นทีละเรื่อง โดยส่วนตัวแล้ว คาดการณ์ว่าผลลัพธ์ระยะยาวของวันที่ฝันเริ่มต้นจะชัดเจนมาก และเหตุผลมีดังนี้ก็คือ ผู้ที่ไม่ต้องการมีส่วนร่วมในการจัดอันดับ ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากเข้ารายการหลังจากการออกอากาศได้สิ้นสุดลงแล้ว และคนดูก็อยากดูอีก นอกเหนือจากตำแหน่งสูงสุดของเสี่ยวชุนเซิงแล้ว วันที่ฝันเริ่มต้นยังมีตัวละคร 5 ตัวในรายชื่อในเวลาเดียวกัน ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าเป็นละครแนวกลุ่มคุณภาพเยี่ยม ตัวละครถงเสี่ยวเหมยอยู่ในอันดับที่ 4 เย่กัวหัวอยู่ในอันดับที่ 6 เหอหงหลิงอยู่ในอันดับที่ 7 ฉีเทียนอยู่ในอันดับที่ 12 หงจวินอยู่ในอันดับที่ 13 คำบรรยายรายการโฆษณาครองสถิติสูงสุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความนิยมของเรตติ้งและการออกอากาศทางเว็บนั้นดีมาก ช่อง CCTV 1 ได้เริ่มออนแอร์ตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน ในเวลา 10 นาฬิกา 15 นาที และ 11 นาฬิกา 05 นาที ใน 2 ตอน หลังจากออนแอร์แล้วก็ทะลุทะลวงมาก ซึ่งสามารถแซงหน้าข่าวเที่ยงไปในบัดดลอย่างง่ายดาย ผลงานชิ้นเอกและบล็อกบัสเตอร์คุณภาพสูงของละครย้อนยุค เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น บนหน้าจอสาธารณะของช่อง CCTV 1 เหนือกว่าข่าวเที่ยงวัน นี่คือละครย้อนยุคสุดคลาสสิกที่มีเอฟเฟกต์ยาวครองอันดับแรกของช่อง CCTV 1 ทะลุ 0.5174% และข่าวเที่ยงอยู่ในอันดับที่ 2 ด้วยยอด 0.5051% ในขณะเดียวกัน เรตติ้งของขู่หยุนในวันที่ 17 มิถุนายน ของช่อง CCTV 8 ก็แซงหน้ารายการวอลเลย์บอลหญิงระดับโลกในอันดับแรกที่ 2.0619 และการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระดับโลกอยู่ที่ 2.033 บล็อกเกอร์หนังสือพิมพ์วรรณกรรมและศิลปะสนับสนุนโดยผู้อำนวยการสมาคมนักเขียนจีน อู่หยาจวิน ผู้เขียน Central Academy of Drama ศาสตราจารย์ภาควิชาภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ได้กล่าวว่า เสี่ยวชุนเซิงเป็นคนที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของเขา เขาติดดิน ไม่ว่าเขาจะเผชิญกับงานประเภทใด เขาจะทำมันให้สำเร็จด้วยใจจริง ซื่อสัตย์ต่อความรัก ตรงไปตรงมาและชอบธรรมต่อมิตรสหาย เสี่ยวชุนเซิงไม่ได้ติดอยู่กับความพ่ายแพ้และสถานการณ์ เขามีนิสัยที่ผู้ใหญ่ยอมรับ แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของเขา รักษาความไร้เดียงสาและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในหัวใจของเขา เสี่ยวชุนเซิงผู้บริสุทธิ์โดยธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีประสบการณ์ชีวิตและความตาย มีหนทางและแสงสว่างในใจ เช่นเดียวกับที่เขากล่าวว่า ฉันหวังว่าเราจะเดินต่อไปอย่างมั่นคงบนเส้นทางที่เราเลือก ประโยคนี้เป็นสิ่งที่เสี่ยวชุนเซิงพูดในละคร ความหวังที่เขามีก็คือความพากเพียรและเบื้องหลังชีวิตของเขาอีกด้วย และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ